คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกแล้วนะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับ ทุกคนยังอยู่ในค่าย PP นะครับผมก็เกมนี้ไม่แน่ใจเป็นเกมใหม่หรือเกมเก่า แต่ผมมาเล่นครั้งแรกนะครับสำหรับเกมนี้นะ ย้ำนะครับอยู่ในค่าย PP นะครับทุกคนก็เกมนะครับ ชื่อเกมอะไรเนี่ย Gates of Valhalla อะไรสักอย่าง <laughs> ขออภัยด้วยละกันอังกฤษภาษาอังกฤษไม่ได้เลยจริงๆนะครับ ไม่แข็งแรงนะครับ ก็ทุนมา 500 บาทมาดูกันว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในช่วงเวลาหัวค่ำแบบนี้นะครับ ทุกคน โอเค เอา bet อะไรอ่ะ เดี๋ยวดู bet ก่อน bet ตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่อยู่มุมซ้าย bet 10มันยังไงดีวะเนี่ย bet 3ซื้อ free spin ไปก่อนไป แบ่งไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้ซื้อทีเดียวให้หมดนะทุกคนมาดูกันว่าเกมนี้มีความพิเศษยังไงบ้างนะครับ ใน free spin ของเขานะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นจะได้รู้ไปพร้อมๆกันกับผมเองเลยนะ คูณ2อ๋อ คือเก็บคูณไปเรื่อยๆ ถ้าได้หน้าลายนะครับ มีแล้วหนึ่งอย่าง เรารู้แล้วหนึ่งอย่างนะ อุ๊ยหน้ากากแดง ได้ไหมเนี่ย อ๋อ แบบเป็นรูปตัว L หน้าลายรูปตัว L ไม่ได้ใช่ไหม ต้องให้เป็นตัวตรงๆเลยนะครับ โอเค อย่างนี้ได้ ต้องให้ตรงๆไปเลย อ๋อ อันนี้ก็อดเลย ถ้าเป็นสามเหลี่ยมได้จะดีมากนะครับ เกมนี้ <laughs> มองดูแล้ว ยังไงเอ่ย อ๋อ มีตัวคูณในนั้นด้วยแล้วมันคูณให้ไหมเนี่ย จะมีคูณอยู่ในเนี่ยที่เป็นโล่รูปดาบแทงหัวสิงโตอยู่อะนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะรู้ไปพร้อมๆกันกับแอดเองนะครับแอดก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนั่นเองนะครับทุกคน โอ้โห หมดยังเนี่ย หมดแล้วนะครับ โอ้โห ซื้อ300ได้คืน30โอ้ my god อะไรกันเนี่ย ทุนมาน้อยด้วยนะก็ไม่อยากจะเล่นหนัก ดีนะไม่ได้ซื้อรอบเดียวนะครับ เราดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยซื้อทุนหนักก็ได้ หรือปั่นทุนหนักเอา แต่เดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่ามันเปลี่ยนประมาณไหน อ๋อนี่ ฟีเจอร์นี้มีด้วย เอ้าต่ออีกคูณเพิ่มเรื่อยๆด้วยนะครับ เป็นคูณ4แล้วครับทุกคน โอ้โห อะไรครับเนี่ยไม่ไหลเลย จะรอดไหมเนี่ย เกมแนวนี้จริงๆแล้วผมเองก็ไม่ได้ถนัดอะไรเลยนะพอมาเข้ามาดูแล้วมันเป็นแบบนี้นี่ถือว่าไม่ชอบเลยนะครับไม่เร้าใจเลยอะ มีใครเคยเล่นแล้วแตกหนักๆบ้างไหมอะเกมเนี้ย เรียบร้อย ลองรัวดูแล้วกันต้องงี้มา มีต่อไหมเอ่ยไม่มีต่ออีก สวย โอเคไม่มีต่อ อ๋อเดี๋ยวเราเอายังไงดีอะเบ็ด3ไปก่อนก็ได้เพราะว่า ทุนเรามาน้อยนะครับตอนนี้เหลือ200แล้วด้วย ก็เมื่อวานนี้อยากจะเล่นต่อนะครับทุกคนเอ้า เข้าฟรีเกมเองครับทุกคนเบ็ด3นะครับเหลือ200สุดท้ายแล้ว โอเคมาดูกันนะ ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ตวบก็ให้มีต่อด้วยครับแล้วก็ ไม่มีต่อนะ เข้าเฉยเอาคูณมาอีก2ตัวครับทุกคนเอามาอย่างนั้นได้ด้วยนะ สวย จัดไปครับได้ต่ออีกครับทุกคน เอามาอีก1ตัวแล้ว เฮ้ย ขอหนักๆขอหนักๆเอาแล้วไง เอาแล้วไงมีต่อด้วยนะ เอาเลื่อนไปทางนั้นสวยดิ โอ้โหไม่มีแล้วหมดโอเครางวัลเซนสเตชันเหรอเซนซิชัน190ไปต่อครับ ต่อคูณมาอีกแล้วครับทุกคนแต่ไม่ได้อะไรนะ เอาโอ้โห ผมขยับโทรศัพท์แค่นี้ โอ้โหขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห เอา โอเค ได้แล้วนะครับทุกคน เนี่ยเล่นในโทรศัพท์เนี่ยเสียอย่างนี้นะผมขยับไม่ได้เลยผมก็ลืมว่าล็อกหน้าจอไว้นะครับ ไม่ได้ล็อกโอเคดอกนี้81ได้อะไรไม่รู้ เอ้ย free spin เกือบจะเข้าซ้อน ไม่ซ้อนไม่เป็นไรนะขอได้ถอนพอ <laughs> โอเคคูณ15แล้วครับทุกคน จะถึง20ไหมดูดิไหลไหมไหลไหม โอเคหมดแล้วครับทุกคนไม่ไหลนะได้ทุนคืนอ่ะตอนนี้ได้เพิ่มอีก299นะครับเป็น500พอดีเลยได้ทุนคืนมาแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อนะครับทุกคน โอ้โหดูอันนี้ 500พอดี เอายังไงดี500พอดีแล้วเพิ่ม bet เป็น bet 5แล้วกัน ซื้อไปเลยทีเดียว มันน่าจะมาบ้างแล้ว เอ้า อะไรครับเนี่ย โอ้ my god ได้เท่าไหร่อ่ะ กี่หมุนนะแบบนี้15นะครับ ได้ฟรีเกม5ช่อง เอ้า สอนอีกครับ ทำไมทำมา เฮ้ย จะปังหรือเปล่า ได้เพิ่มอีก10นะครับทุกคน สวย โอเค ลุ้นกันไปยาวๆกี่รอบเนี่ย20 24 20กว่ารอบนะ22รอบนะครับตอนนี้ มาเฉย โอ้โห เสียดาย ต้องอย่างนี้ดิ เปิดคูณมา เรียบร้อยไม่มีต่อ นิดเดียวเองครับทุกคน ผมล็อกหน้าจอแล้วนะ โอ้โห คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะ ผมว่าน่าจะรอดนะครับ เพราะว่ารอบนี้20กว่ารอบเลยนะ ลองวัดใจคือซื้อเป็นหมดเลยทีเดียวไง <laughs> เมื่อวานจะโม้ว่าอะไรนะลืมไปเลย อ๋อ กลับมาโคตรเพลียเลยครับทุกคน รู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนกับเวลาฝนตกแบบ แล้วมันนอนสบายยังไงก็ไม่รู้นะครับ ฟิลมันได้อะแล้วก็เลยหลับไปเลย229ครับ ดอกนี้ แล้วก็ จัดไปอีก จัดไปอีกไหม ต่อไปอีกสิ โอ้โห ดูกันไปยาวๆครับ อีก10กว่าหมุนนะ300แล้วครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทุนที่ซื้อไปเลย หมดไปแล้ว10รอบได้นะ โอเค มีต่อไหม อุ้ยนิดเดียวเกือบมีต่อแต่ก็ไม่มี แต่เมื่อวานสนุกดีนะครับทุกคนก็ที่มาร่วมมือกันนะขอบคุณอีกครั้งด้วยละกันนะครับ โอ้โห เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมกับทางเราเนาะ ก็มีอย่างนี้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ผมเองกับโนบิก็ร่วมมือกันแจกนะครับผม คือเมื่อวานนี้แบบว่า โอ้โห คนดูไม่เยอะมากนะ แต่คนร่วมกิจกรรมถือว่าสุดนะครับ เพราะว่าเราอยู่กันยันจบเกมยันมีคำถามอ่ะ <laughs> มีคำถามด้วยเมื่อวานนะครับ อย่างมันนะบอกเลย ตอนนี้เงียบๆแล้วเนี่ย ได้300เองเหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหกระชากไปทีนึงไม่ได้อะไรเลย โอเคดอกนี้ได้ จะถึง500ไหมเนี่ยผมมองดูแล้วเนี่ยอุตส่าห์ได้โอเคดอกนี้ได้แพงอยู่ โอ้โห จบเฉยโอเค129ครับ ขาดอีกนิดเดียวเองนะเนี่ย จะได้500ไหมเนี่ย คูณ20แล้วได้500แล้วด้วย ที่เหลือคือกำไรนะครับทุกคน โหกว่าจะได้กำไรแต่ก็ฟรีเกมจะหมดอยู่แล้วนะเอาหมดแล้วด้วยโอเคดอกสุดท้ายครับขอสวยๆกำไรแล้ว100มีต่อตัวคูณออกครับแบบนี้ เอาแล้วก็ได้ต่อด้วยนะแบบนี้ สวย ตัวแพงมีต่ออีกครับ แจม โอเคได้กำไรนะครับทุกคนแบบนี้ เอาดิคูณ25 26แล้วครับ มีต่ออีก เฮ้ย เอาคูณ จัดไปดิเซนสเตชันนะครับ เซนเซชันนะเซนชแนล <laughs> โอเคก็ 1,344 นะครับทุกคน เดี๋ยวลองปั่นอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะเผื่อจะเพิ่มขึ้นนะเอาเศษ40นี่แหละทุกคนเอาได้เพิ่มจริง ไม่งั้นก็ถอน 1,300 โอเคหุยเกือบ 1,400 โอเคไม่เป็นไรเพิ่มต่อ เอ้ยวัดใจต่อ เศษด้านหลังนะครับยังไงเราจะไม่ลงไปต่ำกว่า 1,300 แล้วละกันนะอุตส่าห์ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเสียดายทีหลังมันก็ไปเอากลับมาไม่ได้ โอเคสวยวิ่งคู่อย่างนี้แจ่มดิ เอา 1,400 จนได้ครับทุกคน มา อีก88ครับพันเกือบ 1,500 โอเคเอาเลื่อนการถอนขึ้นมาหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราถอน 1,400 ถ้วนนะครับ 1,400 ยังไงเอ่ย อีก20สุดท้าย คิดว่าจะไม่รอดอยู่แล้วนะกำไรประมาณเกือบพันนะครับถอน 1,400 กำไรเท่าไหร่เนี่ย900ไหม เอายังได้อยู่อีก มีต่อด้วย สงสัยจะไม่ได้แล้วนะทุกคนได้จะให้เราแค่นี้หรือเปล่า อ่ะ bet 15มีไหมเนี่ยลอง bet 15ดูแล้วกัน ตึบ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 10 10 12 14 15โอเค ดอกสุดท้าย มาอีกครับ โอ้โห อยู่อึดเหลือเกินนะ <laughs> โอเคจบจนได้ดอกนี้ไม่ได้พอเถอะครับทุกคนได้ 1,400 ก็โอเคแล้วนะครับถอนไปที่900อ่ะทุนกำไร900นะครับทุนมา500นะก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมไปถอนก่อนแล้วกันนะตามนี้เลยนะไม่พูดมากนะครับเกือบจะไม่รอดอยู่แล้วนะตามที่ทุกคนเห็นเลย ก็เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะเดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้าบายครับผม